ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องให้ฟัง เป็นประสบการณ์หลอนที่ไปพักสถานที่หนึ่งที่ จังหวัด เพชรบุรี มาเมื่อเร็วๆนี้ คือ เรามีแผนไปดูคอนเสิร์ตกับแฟน ที่ชายหาดชะอำ ก็ไม่มีอะไรเราก็ไปดูคอนเสิร์ต กับแฟนกลับมาถึงโรงแรม ชื่อหนึ่ง แถวใกล้ๆกับชายหาดเราก็ กลับมาถึงที่พักประมาณเกือบตีหนึ่ง ก็จอดรถก็ไม่ได้คิดอะไรก็จอดรถไปปุ๊บขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น7ห้อง อยู่ค่อนข้างจะลึกเหมือนกันก็ เดินกลับไปที่ห้องเข้าห้องปุ๊บ เราก็เก็บของแฟนก็ไปอาบน้ำ พักหนึ่งเราก็ได้ยินเสียงของหล่นที่ตู้เสื้อผ้า เราก็เลยเดินไปดูว่า เฮ้ยอะไรหล่นวะ ไปก็เห็นเป็นไฟฉายที่เกี่ยวอยู่กับตู้เสื้อผ้ามันหล่นมาก็ไม่ได้คิดอะไรก็เก็บก็หยิบแล้วก็เก็บเข้าไปในตู้เสื้อผ้าเหมือนเดิม สักพักหนึ่งก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแฟนก็อาบน้ำเราก็ไปอาบน้ำเตรียมตัวมานอน ก็เตรียมปิดไฟเตรียมจะนอน เราก็นอนคุยกับแฟนอยู่บนเตียงปิดไฟในห้องแล้วสักพักหนึ่ง ก็ได้ยินเสียง ผู้หญิง โหยหวนมาก ร้องออกมา แล้วก็ สักพักหนึ่งเสียงมาอีกระลอกหนึ่งก็เป็นเสียงผู้หญิงพูด งึมงำงึมงำ เราก็ นิ่งแล้วก็พยายามเงี่ยหูฟัง สักพักหนึ่ง หมาก็หอนแบบ หมาเป็น10ตัวก็หอนขึ้นมาคู่กับเสียงผู้หญิงที่พูดงึมงำงึมงำแล้วก็ร้องโหยหวน แล้วเสียงก็ค่อยๆหายไป เราก็สตันอยู่แล้วก็หันไปเห็น ผ้าม่าน ข้างๆหัวเตียงมัน พัด กระพือขึ้นมา เราก็หันไปถามแฟนว่าได้ยินเสียงอะไรไหม ขณะนั้นแฟนก็บอกว่าหึไม่ได้ยินนะ สักพักหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงที่ตู้เสื้อผ้ากึกกึกกึกเหมือนมีคนเขย่าประตูตู้เสื้อผ้า และอีกพักนึง ตรงปลายเตียงเราชาร์จโทรศัพท์กับ power bank ไว้ power bank ก็ติดไฟที่ power bank ติดขึ้นมา โทรศัพท์ ก็มีภาพติดขึ้นมามีแสง แฟนเราก็เลยลุกไปปิด เราก็โอเค ไม่อยากคิดอะไรเราก็พยายามข่มตานอนเราก็สวดมนต์เราก็สวดอิติปิโส9จบแล้วเราก็นอนไป พอตื่นเช้ามา ก็หลังจากที่เราสวดมนต์เสร็จเราหลับไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอตื่นเช้ามาเราก็คุยกับแฟน แฟนเราก็บอกว่าเออจริงๆเมื่อคืนน่ะได้ยินเสียงนะ แต่ว่าแค่ไม่อยากพูดให้รู้สึกกลัว แล้วก็ได้ยินทุกอย่างเหมือนกันคือแฟนจริงๆแฟนเราเห็นคนเดินผ่านตรงระเบียงวุบตรงระเบียงก่อนที่จะได้ยินเสียงผู้หญิงด้วยซ้ำแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้คิดอะไร แล้วก็แฟนเราก็ได้ยินเสียง ตู้เสื้อผ้าเขย่าเหมือนกันเห็นไฟที่ปลายเตียงเหมือนกันคือทุกอย่างเห็นเหมือนกันเราก็ แต่แค่ไม่อยากบอกเราณเวลานั้นเพื่อไม่ให้เรากลัวก็คิดแฟนเราก็เลยบอกว่าเขาก็เหมือนพูดในใจว่าเดี๋ยวจะไปทำบุญให้นะ พอหลังจากนั้นเราก็ขับเราก็เตรียมเก็บของเพื่อที่จะออกจากโรงแรม พอเราเดินลงมาที่รถ เพิ่งรู้ว่าเมื่อคืนตอนที่เราจอดรถอยู่ข้างศาลที่มีตุ๊กตาม้าลายที่อยู่ข้างศาล ซึ่ง ทุกคนลองไปหาดูว่าตุ๊กตาม้าลายมีความหมายอะไรที่เขาถึงเอามาไหว้ตรงนั้น หลังจากนั้นเราก็ ไปทำบุญแล้วก็เหมือนมานั่งคุยกับคนที่บ้านว่าเฮ้ย สิ่งที่เจอนี่มันคืออะไร แล้วก็เราลืมบอกไปว่าแฟนเรากำลังจะบวชในอีกประมาณ2อาทิตย์หลังจากที่เราไปเที่ยวคอนเสิร์ตมา พอ แม่บอกว่าเป็นแบบเสียงเปรตหรือเปล่าที่มาขอส่วนบุญ ทุกคนเรากับแฟนคือขนลุกมากเพราะว่าที่ที่เราอยู่คือชั้น7ซึ่งไม่มีใครมาเดินหน้าห้องเราได้ แล้วหมาที่หอนก็คือ หมาคืออยู่ในป่าไกลมากไกลจากตรงที่อยู่ตรง โรงแรม แล้วก็เสียงที่มันโหยหวนที่พูดไม่รู้เรื่อง คือตอนแรกเราก็นึกว่ามันไม่ใช่เสียงเขมรที่ท่องภาษาเขมรหรือภาษาต่างชาติมันคือเสียงคนที่พูดอะไรแล้วมันฟังไม่รู้เรื่องเหมือนเขาขยับปากได้ไม่มาก ก็ หลังจากนั้นเราออกจากโรงแรมแล้วก็รีบไปทำบุญกับแฟนก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อีก ประมาณนี้ค่ะก็เลยมาเล่าแชร์ให้ฟัง